สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนนะคะโอ้ยต้อนรับศักราชใหม่นะคะหน่องก็อวยพรให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วก็สุขสมหวังนะคะ ไม่เจ็บไม่จน แล้วก็เฮงเฮงเฮงต้อนรับตรุษจีนเนี่ยนะคะ คือหลายๆคนจะทราบนะคะ น่าจะสังเกตได้ว่าหน่องเป็นคน เป็นลูกครึ่งนะคะที่มีเชื้อสายจีนนะคะ ทาง ตานะคะ คุณตาของหน่องนะนะคะ แต่ปู่หน่องอ่ะเป็นญี่ปุ่นแท้นะคะ อ่ะดูซินะคะ เรื่องงานของมีนนะคะ ในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาแปดดาบนะคะโอเค ควีนถือเหรียญนะคะ เด็กดาบ โอ้ย Devil นะคะโอเค The World นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ เรื่องเงินค่ะ เรื่องเงิน อ่ะดูเงินหน่อยค่ะ เงินให้มีนนะคะ ดูเงินให้มีนนะคะ ดูสุขภาพค่ะ สุขภาพให้มีนนะคะ Temperance แล้วก็โอเค Temperance Magician แปดไม้ เอาเรื่องงานก่อน เรื่องงานนะคะ มันเหมือนต้องอันเนี้ย <laughs> เราต้อง ไม่ได้เล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกลไม่ได้มนต์ก็ต้องด้วยคาถาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หลักๆ คือเราก็เป็นคนทำงานเก่งอยู่แล้วแหละ แต่มันจะมีในเรื่องของปัญหาเอกสารนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ดิ้นรนนะคะ แก้ปัญหาแต่ละปมแต่ละปมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย ให้ได้ นะ มีอาการท้อแท้เหมือนกันนะคะ เรื่องงานเห็นว่ามัน ต้องอาศัยในเรื่องของการที่ว่าเรา จะต้องใช้ทริคอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำสื่อออนไลน์หรือว่าเป็น content creator เหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะโดนจำกัดในเรื่องของเนื้อหา บางคลิปก็ได้ เพราะฉะนั้นคือคุณต้องสังเกตรายละเอียดนะคะ เรื่องงานให้ดีๆ ไม่งั้น ผลงานที่เราทำออกมาเนี่ยค่ะ มันจะทำให้มีปัญหา เกิดขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ คนที่ทำงานทั่วไปเนี่ยให้เรามาระวังในเรื่องของข้อพิพาททางกฎหมายนะคะ การดำเนินคดีความนะคะ การมีการฟ้องร้องหรือปัญหาต่างๆ เข้ามา อันนี้ก็คือต้องระวังระวังติดคุกด้วยนะคะอันนี้คือพูดแค่นี้เรื่องงานนะคะ เพราะเห็นปัญหาต่างๆ ที่มันเข้ามาที่คุณจะต้องแก้แบบ 8 ด้าน 9 ด้านคือปัญหาเยอะสุดๆ บางท่านคือคุณเลือกที่จะออกจากงานเดิมไปเลยนะคะ เห็นแล้วว่ามันเป็นปมที่แบบแก้ยากเนาะมันเครียดนะคะ เราโดนบีบอะ แบบพี่หน่องมาหนูโดนบีบเลยหนูอยู่ตรงนี้ไม่ได้แหละก็ไปนะคะ บางท่านโดนจ้างออกนะ lay off นะคะ ออกแบบกระทันหันเลยนะคะ แล้วก็มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องของงาน น้องไม่แน่ใจว่าคุณจะต้องรับผิดชอบอะไรยังไง แต่เห็นแล้วว่ามันมีทางออกทางการในเรื่องของการแก้ปัญหาแน่นอน อาจจะโดนกลั่นแกล้งหรือเป็นแพะรับบาปได้นะคะ เรื่องงาน คือไม่ต้องไปสรรหากัลยาณมิตรนะคะ ในที่ทำงาน เพราะว่าเขาเตรียม เลื่อยขาคุณอยู่แล้วนะคะ เรื่องงานก็มีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ๆ เพราะว่าปัญหามันเยอะเยอะเกินที่เดิมอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หาช่องทางใหม่ๆในการทำงานอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเราอยากเติบโตก้าวหน้าไม่งั้นมันก็จะ stuck อยู่กับตรงเนี้ยนะคะต้องกล้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ไม่งั้นมันจะไม่พบในเรื่องของ หนึ่ง process ใหม่ๆสองในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่สามคือก้าวออกจากจุดเดิมที่มันดีกว่าเดิมนะคะ เป็นไพ่ The Tower นะคะ The World ก็ปัญหาน่าจะจบแล้วแหละในเรื่องงานนะคะ แต่จบในที่นี้ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่เลย เปลี่ยนจากหน้ามือไปเป็นหลังมือนะคะ แต่มันไม่ได้แย่อะไร มันตามมาด้วยความสุขสมหวังแหละ มันเป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าให้ระวังให้ดีๆ เรื่องงานนะคะ ถ้าใครทำอะไรสีเทาอยู่มีโอกาสที่จะถูกหักดิบนะคะ ถูกหักหลัง ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าคุณดิวอะไรกับกระบวนการทางเทาๆเออระวังไว้ได้เลยนะคะ <laughs> ไพ่ขึ้นมาเสียสีมากเวอร์แปดดาบ Devil อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ The Tower นะ ทีนี้พองานมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลมาเรื่องเงินเลย เรื่องเงินเนี่ยคือคุณก็ต้อง พยายามนะคะจัดแจงจัดการนะคะ อดทนก้าวข้ามปัญหาตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าคุณอะสร้างมันขึ้นมาเองในเรื่องของปัญหาเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะถูกหักหลังถูกโกงนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยก็พึ่งพาใครไม่ได้ก็เลยต้องพึ่งตัวเองนะคะ มันเหมือนไปช่วงเวลาของการที่โอเค เราทำอะไรอะ่ะ เราก็กล้ารับเรื่องเงินน่ะ นะคะ ไม่ได้พูดว่ามันจะ ราบรื่น มันต้องใช้ในเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็ การพึ่งลำแข้งตัวเองซะส่วนใหญ่ นะหามาได้ยากแล้วก็เก็บได้ยากแล้วก็ใช้ ก็ค่อนข้างยากนะคะ มันไม่ได้ราบรื่น แต่คุณก็เหมือนแบบโอเค ก็จะเข้มแข็งแล้วก็ handle มันต่อไปเรื่องเงินนะคะ มันไม่ใช่ช่วงเวลาของการลงทุน มันไม่ใช่ช่วงเวลาของการที่เราจะไปสายเปย์อะไรให้ใคร มันเป็นช่วงเวลาของการที่เราต้องกระมัดกระเมียด แก้ปัญหาสิ่งต่างๆ ที่เราก่อขึ้นมานะคะ ให้ได้ด้วยสติปัญญาด้วยการปรึกษาคนที่เขาแบบชำนาญทางด้วย เหตุและผลประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องเงินน่ะหน่องมองว่ามันยังไม่ได้โดดเด่น แล้วก็ยังต้องแก้ไขอยู่นะคะ มันตึงมือนะคะ มันเครียดในเรื่องของภาระหนี้สินแล้วก็สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ไม่แนะนำให้กระดิกตัวอะไรไปมากกว่านี้กำมัดกำเมียไปก่อนอดออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าใช้เงินจนเกินตัวนะคะ เพราะว่าเงินมันที่มันได้มามันไม่พอมันไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่เราต้องการนะคะ ทีเนี้ยสุขภาพให้เรามาระวังในเรื่องของอะไรนะคะ 1กล้ามเนื้อนะคะการบาดเจ็บออกจากการออกกำลังกาย 2 ระบบหมุนเวียนเลือด 3 ประสาท 4 ออฟฟิศซินโดรม 5 ภูมิแพ้นะคะอ่ะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในเรื่องของงานเงินแล้วก็สุขภาพอ่ะไปต่อกันใน part ของความรักค่ะ มาค่ะมีนนะคะ part นะคะความรักกันบ้างนะคะอ่ะดูซินะคะเป็นยังไงนะทำมาหากินอย่างเดียวยังเอ้ยอย่างเดียวเลยนะเนี่ยเราก็มีดูมีกำแพงนะคะ คือมันเป็นใน part ของการที่ถ้าเราจะอยากได้ใครสักคนอะมีนมันต้องอาศัยในเรื่องของการที่เราต้องใช้ความพยายาม บุกลุยสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออต้อง sincere เขาระดับหนึ่งคือ พูดแล้วก็ต้องทำให้เห็น พูดแล้วก็ต้องทำให้มั่นใจอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าไม่ลุยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะคือคุณมีคนในสต็อกนะ มีคนที่เข้ามาแต่คุณก็มีกำแพงเหมือนกัน มันเป็นลักษณะของการที่คุณไม่ชอบใครสักคนหนึ่งแล้วเขาคนนั้นอาจจะไม่ได้ชอบเราเนาะนะคะแต่คนที่เราไม่ได้อยากได้นี่เขาก็โอ้โห เข้าหาเราจังเลยอะไรประมาณนี้ก็กลายเป็นว่า เออเลือกนักมักได้แล่น่าประมาณนี้นะคะ ก็มันยังไม่โดนเนาะเออ มันไม่โดนใจ มันเป็นรักที่ไม่ค่อยตรงกับใจ มันเป็นรักที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจ มันก็เลยดูเหมือนยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่ ยังไม่ใช่เรื่องของการดำเนินความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้น มันมีคู่แข่งทุกคน มันต้องอาศัยความพยายามและอดทนในการที่จะซื้อใจใครสักคนเพื่อหันมารักเรา แต่มันไม่ผิดนะ ถ้าคุณไม่เอาแล้วนะ เออ นะ แล้วหันมาทำมาหากินอะไรอย่างนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ ทุกคนมีทางเลือกอะค่ะ เราสามารถรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ไม่รับก็ได้เช่นเดียวกันนะยินดีด้วยนะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่คือแบบเป็น high profile เลยอะคือเขาอาจจะเป็นคนดังมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้ว แล้วเขาแบบ full option มากๆนะคะ เข้ามาในชีวิตเราอะนะเป็นคนใหม่ๆนะคะ ถ้าเลือกที่จะ move on นะแต่ความสัมพันธ์ใดก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีนะน่ารัก ถูกใจคุณอะไรเงี้ยนะคะ เข้ามาร่วมการเดินทางครั้งนี้นะ แต่ว่าคุณต้อง drive ตัวเองอะคือต้องพูดต้องทำต้องแสดงออกต้องทำให้เขาเห็นว่า เออคือคุณก็มีใจอะไรประมาณนี้นะคะ มันถึงจะไปต่อด้วยกันได้นะ มีโอกาสเจอคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่ต้องอาศัยในเรื่องของการพยายามด้วยเช่นเดียวกัน คือไม่แน่ใจว่าเป็นทางมีนหรือว่าเขาที่มีกำแพงนะคะอ่ะดูคำแนะนำนะจากไพ่ Oracle นะ เนี่ยเขาบอกคุณพูดความจริงนะคะ พูดในสิ่งที่คุณคิดคุณรู้สึกนะคะต้อง sincere กับตัวเองแล้วก็ sincere เขา อีกใบหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายาม manifest ในสิ่งที่คุณอยากได้อยู่นะคะ ให้มีความมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ แล้วก็ให้เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นคนที่มีดีจากภายนอกสู่จากภายในสู่ภายนอกนะคะ คือเราไม่ได้มีดีแค่หน้าตา จิตใจเราก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้น self ในตัวเองหน่อยนะ แล้วก็เดินหน้านะคะ รับคำทำนายดีๆ แบบนี้นะคะ คนดีๆ แบบนี้เข้ามาในชีวิตเนาะนะคะ เราเห็นเขา support คุณได้ทางใดทางหนึ่ง เป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ยคือคุณต้องพูดกับเขาว่าคุณรักเขาคุณชอบเขาคุณถึงจะได้เขาเป็นแฟนนะคะ ประมาณนี้guideline ได้ทำนองนี้แหละนะคะ โอเคนะ ใครที่ไม่รักเราไม่ชอบเราเราก็แค่ปล่อยเขาไปนะคะ มันมีคนที่ใช่ของเราอยู่นะคะเดี๋ยวซึ่งก็เจอแล้วใน EP นี้ แต่คุณแค่ต้องปากตรงกับใจแล้วก็ยอมรับความจริงว่าคุณรักเขาชอบเขาแค่นั้นเองนะคะอ่ะถึงจะสมหวังไปต่อกันใน part ของคนคุยจ้ะ มาค่ะ ต่อกันใน part คนคุยนะคะลัคนาราศีมีนอ่ะดูสิว่าพลังงานนะคะ ในเดือนมกราคม เรื่องราวเป็นอย่างไรนะหกไม้มาเลยนะคะ เออดีนะหน่องค่อนข้างชอบไพ่หกไม้นะห้าถ้วยนะคะ เออเด็ด Emperor นะคะ Moon โอเคนะแล้วก็10ถ้วยนะคะมันอาจจะเริ่มต้นกันไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานของการที่เราชัดเจนตามความรู้สึกของตัวเองเนาะอ่ะต้องพูดกันไปแบบนี้ก่อนว่าน้องไม่แน่ใจแบ่งเป็น2กรณี1คือเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ด้วยการจากการที่เราอ่ะนอกใจคนของเราอ่ะตัวจริงของเราอ่ะมามีเขานะคะอย่างแรกเนาะอันที่2คือพวกคุณอ่ะมันเป็นออกแนวความสัมพันธ์ที่มีโลกหลายใบนะคะเกิดขึ้นนะก็เลยทำให้เรารู้สึกเสียใจหน่อยๆนะคะมีระยะทางด้วยนะคะค่อนข้างเห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองคนนะคะโหแตกต่างมากเลยนะมากๆเลยนะคะ The Emperor กับหกไม้เท้าเนี่ยแสดงว่าคุณไปโหไปเดทกับคนหรือไปรักกับคนไปคุยกับคนที่เขาแบบว่ามีความแบบ ได้รับนะคะการยกย่องนะคะได้รับการชื่นชมการยอมรับจากสังคมค่อนข้างดี แล้วก็เป็นคนมีฐานะนะคะสูงนะคะในสังคมมากๆนะคะก็คือไม่ได้เล่นคนทั่วไปธรรมดาก็คือเล่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะคนมีตำแหน่งมีสีนะคะ แต่ทีนี้มันโกหกใจตัวเองไม่ได้เนาะมันเป็นควีนถือถ้วยกับ10ถ้วยคือคุณผูกพันกับเขามากเลยมันเป็น strong connection ที่ไม่สามารถลืมได้อาลัยอาวรณ์นะคะแล้วก็รวมไปถึง รู้แล้วด้วยว่าเขาคือเป็น number one ในหัวใจเราคือเราอยากจะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยผิดพลาดในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา deep กับเขามากเลยอะคือเรามีความรู้สึกที่ ไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยว่าคุณรักเขาหรือว่า connection นี้มันตัดกันยากนะคะ เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงมากๆนะคะ มีเรื่องของความหึงหวงนะคะแล้วก็ทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้นะต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนนะคะ คือ connection นี้เขาเข้ามาสอนอะไรคุณบางอย่างนะคะซึ่งก็บทเรียนที่ได้เรียนรู้เนี่ยแล้วทำให้คุณเติบโตให้เป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่า มีนก็เข้ามารับชมรับดูเนี่ยหลายคนมากๆเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของแต่ละคนก็ต้องไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มันเป็นรักข้างเดียวทุกคนนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรายังไม่ปล่อยวางปล่อยวางไม่ได้นะคะกับเขา เขายังอยู่ที่เดิม เหมือนเดิมอยู่ตรงนั้น ไม่ไปไหนนะคะ เราให้เขาอยู่ตรงนั้นเสมอเลย นะคือคุณรักเขามาก beyond มากคือยกเขาไว้ขึ้นหิ้งเลย นะโนว่าสัมพันธ์ซีถึงแม้ว่าจะต้องแลกกับความเจ็บปวดคือคุณก็ยอมนะคะ มันข้าม friend zone ไม่ได้มันข้ามอะไรกันมากกว่านี้ไม่ได้น้องเห็นนะคะบางคนคุณอยากขอโทษแล้วก็ยังอยากพยายามอยู่ไม่ยอม give up นะคะ อยากทำสิ่งที่ดีๆทำสิ่งที่แฟร์กับเขาง้อเขาพยายามใส่ใจเขา offer ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเห็นมีคนสู้มากใน connection นี้เปย์ด้วยเปย์ใส่เปย์ <laughs> เปย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ entertain สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันข้ามความสัมพันธ์สองสามคนไม่ได้แล้วก็มันติด friend zone นะคะ อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ connection นี้มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะหมายถึงในขณะเดียวกันที่คุณก็ไม่ยอม give up กับ connection นี้ ก็มี offer ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าตัวคุณเองเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายเรื่องความรักถ้าไม่ได้คนนี้คุณก็ไม่รู้จะเอาพลังงาน energy ที่ไหนไปเริ่มต้นกับคนใหม่เหมือนกันนะคะมันหนัก <laughs> มันหนักนะคะ <laughs> มันเหนื่อยอะเราเห็นถึงความเหนื่อยนะคะ แล้วก็ดันทุรังของ connection นี้นะคะ มันเอื้อกันได้แต่ว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเหตุเป็นผลนะคะความแฟร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ขอคำแนะนำนะคะ ให้กับมีนคนคุย ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ดีๆว่าคุณแบบคิดอะไรรู้สึกอะไรนะคะ sense สัญชาตญาณนะคะ แล้วก็สัญญาณ red flag green flag นะคะอ๋อเขาบอกว่าให้คุณแบบ เอาความรู้สึกของตัวเองมาเป็นที่ตั้งแล้วกันใน EP นี้นะคะ คือคุณรู้สึกยังไงอะคือคุณต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างสำคัญนะคะกับ connection นี้แล้วก็เสียงภายในใจ sense นะคะ มันจะหาทางออกให้กับคุณได้ในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะทำนองนี้ปะต่อกันใน part คนมีคู่จ้ะมาค่ะมีนนะคะ EP ของคนมีคู่กันบ้างอะดูสิว่าพลังงานนะคะ ในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรนะคะโอเค ลองเห็นถึงความพยายามอดทนนะคะ ที่จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยมีความสุขร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรใหม่ๆ เดินทางท่องเที่ยวนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ย้ายมาอยู่ด้วยกัน เดินทางหากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นแค่นี้แหละ แล้วก็เป็น connection ที่ตัดกันยาก เพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้รักอีกฝ่ายแบบไม่มีเงื่อนไขเลย ยอมทุกอย่าง รักรักมาก ทุ่มเททุกอย่างนะคะ ให้อีกฝ่ายเดี๋ยวคือแบบว่า ดูแลเหมือนลูกในอกเลยอะนะคะ ดูแลแบบหนักมากๆนะคะ ทีนี้ก็คือเห็นถึงความสุขนะคะ ที่เกิดขึ้น <laughs> ถึงแม้จะอยู่ไกลกันนะคะ เบื่อหน่ายกันบ้าง แต่ก็พยายามที่จะไม่ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ของใครสักคนหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป หมายถึงโอ้นะคะ หมายถึงเราสอนใครสักคนหนึ่งอะให้เป็นคนที่ดีขึ้นอะโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยกัน แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีความ drain เนาะมันไม่ได้มีความรู้สึกหวือหวาอะไรขนาดนั้นแบบโหยรักมากเลยมี passion อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะแต่เห็นแค่ว่ามันอยู่ด้วยกัน เพราะว่าหนึ่ง หน้าตาทางสังคมนะคะ 2คือความรับผิดชอบนะคะ 3คือ ความเชื่ออะไรบางอย่างว่ามันน่าจะดีขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มัน ใช้ความพยายามที่จะดีลกันต่อเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ทริค ต่างๆ ความเชื่อต่างๆคนกลางที่เข้ามาเป็นกาวใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้คือเยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันเลยทำให้เราสองคนระหองระแหงกันไงนะคะเหนื่อยเหนื่อยใจนะคะ กับสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นรู้ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะคะ แต่ก็ จนถึง ปลายทางสุดท้ายแหละ ที่จะแบบว่าโอเคแบบไม่พอสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทีนี้มีนนะคะหน่องจะให้คำแนะนำจากไพ่ Oracle นะ1ใบ ไพ่จะร่วง โอ้ยเขาบอกคุณชื่นชมในสิ่งที่คุณมีอ่ะนะคะ คุณมีอะไรเงินทองจิตใจนะคะ ความบริสุทธิ์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งคือเขาบอกว่าคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่มันดีๆนะคะ ที่สมควรได้ นะแล้วก็อีกใบหนึ่งคือเทวดานางฟ้าเขาก็ support คุณอยู่นะคะ คุณจะโตขึ้นนะจาก จิตใต้สำนึกนะคะแล้วก็ความการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ หลักๆถ้าโดยแบบแปลอย่างง่ายที่ชาวบ้านเขาคุยกันแล้วก็เราคุยกันอย่างง่ายๆเนี่ยนะหน่องมองว่าคือคุณไม่ต้องไปนอยนะคะ พอมันผ่านจุดตรงนี้ไปคือคุณจะเติบโตมากขึ้นแล้วก็คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะ ถ้าไม่ได้จากคนนี้มันก็ยังมีอีกหลายคนที่รักเราอยู่เยอะมากคือคุณต้องไปตามหาคนที่ใช่ของคุณให้เจอมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้เจอคนเหล่านั้นนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เจอใครสักคนเลยแล้วเราอยู่เป็นโสดอะเป็นสาวทึนทึกหรือว่าขึ้นคานอะไรเงี้ย อันนั้นก็ถือว่าเป็นการมีบุญนะคะอย่างมาก เช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งความสุขของคนเรามันไม่ได้ลงเอยว่าเราจะต้องมีคู่เสมอไปเราจะแฮปปี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนใจอะไรมากนะคะถ้ากับคนนี้มันไม่รอจริงๆมันมีอีกเยอะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่รักเราอะแต่คุณจะรักเขาหรือเปล่าเราเป็นคู่กันไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงนะคะ จบไปแล้วสำหรับการอ่านนะคะของลัคนาราศีมีนในเดือนมกราคมเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ของเมษนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนคุณจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดในการดูดวงนะคะถ้าคุณไม่กดเพิ่มเพื่อนเนี่ยคุณก็จะไม่เห็นนะคะแล้วน้องก็จะไม่ส่งให้ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนนะสมัคร LINE OA เพื่อประหยัด พลังงานในการทำงานนะคะตามนี้บ๊ายบาย